สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเด็กชายลูก หกเจ็ดแปด อีกเช่นเคยครับ มาครับพี่น้องมากินข้าวด้วยกัน วันนี้ผมกินนี่ครับ อันนี้ภาษาไทยใหญ่เขาเรียกว่า เนื้อไก่ก๊อกครับ คล้ายๆแบบปลากระป๋องครับ แต่ว่าข้างในครับมันจะเป็นเนื้อไก่ครับ อย่างนี้เลย มาครับพี่น้องกินข้าวด้วยกัน โอ้ น่า น่ากินมากทุกคน มาครับพี่น้อง ผักก็จะมี อันนี้คือ ผักกูดครับ อันนี้คือน่องไก่ มาครับพี่น้องกินข้าวด้วยกัน ขออนุญาตใช้มือนะครับ บางคนเขาบอกว่า <coughs> กินข้าวกับช้อนกับกับมือ ผมส่วนตัวผมนะ กินข้าวกับมือมันอร่อยกว่าครับ มาครับพี่น้องกินข้าวด้วยกัน อร่อยมาก นี่ต้อง แถวบ้านใครอยู่ร้านค้าไทยใหญ่ก็ไปตามซื้อได้นะครับ ราคามันจะไม่เท่ากัน แต่อันเนี้ยแม่ผมที่เชียงใหม่เขาส่งมาให้ครับ กระบอกละห้าสิบห้าบาท อร่อยมาก อันนี้รสชาติมัน มันไม่เหมือนปลากระบอกนะครับ อันนี้เป็นเนื้อไก่ ผักกูดมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับว่าเราใส่ เราใส่มะขามครับ อร่อยมาก ใส่พริกไปครับ นี่ครับเนื้อไก่ อร่อยมากครับ ใครอยู่ใกล้แถวร้านค้าไทยใหญ่ก็ ไปหาซื้อได้นะครับ ไม่แพงมากครับ ขวดละ หนึ่งกระป๋อง แค่ห้าสิบห้าบาทครับ เชียงใหม่ห้าสิบห้าถ้าเป็นจังหวัดชลบุรีนี่ผมก็ไม่รู้นะว่าแถวร้านค้าไทยใหญ่ หนึ่งกระป๋องขายขายกี่บาทแต่เชียงใหม่ห้าสิบห้าบาทครับ อร่อย มันจะมีกลิ่นหอมพองหม่าล่าครับ แล้วก็ไก่มันจะนุ่มๆครับอร่อย ผมขออนุญาตเปิ้นเข้าเด้อ นี่แซ่บหลายพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ แซ่บอีหลี ใครชอบเผ็ด ใส่พริกเผ็ดๆ มันกับน้ำพริก ไม่มีผิดเลยครับ มาครับพี่น้อง นี่ ไก่เยิ้มๆน่ากินมาก ว้าด คือมันน่า คือมันน่ากินอีหลีวะ อื้อหือ หอม ผมใส่หอมแดงด้วยนะครับ หอมมาก อืม ยิ่งกินยิ่งอร่อยพี่น้องเอ้ยบอกเลยว่าแซ่บพี่น้อง น้ำตาลพี่น้องเขาไม่ต้องใส่เนาะ เพราะว่าข้างในเขาใส่มาแล้ว ใครชอบ ก็ไปหาซื้อได้นะครับแถวร้านค้าไทยใหญ่ อันเนี้ย บางร้านมันจะแบบมันมันจะประมาณหกสิบเจ็ดสิบครับบางร้านก็ห้าสิบห้า แต่นี้ผมซื้อจากเชียงใหม่มานะแม่ผมอยู่เชียงใหม่แม่ผมส่งมา คนกระป๋องละห้าสิบห้าบาทครับผม โอเคโอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจทำคลิปอีกต่อไปด้วยครับ